อ้าวธรรมดา เรามือทำคลิป
ก็เห็นว่ามีของ ใครเข้างานแรกเลยนะเข้ามางานแรกเลยนะ บ้านนู้นเข้าไปบ้านนู้นแล้ว
เออ
ได้จุดธูป บูชาพระรัตนตรัย ท่านแรกครับใครขอเชิญจุดธูปพระพุทธนะครับ ใครขออนุญาตเชิญท่านพันตำรวจโท กาเวศแดงดอนไทยรองผู้กำกับและ ป้องกันและปราบปรามสถานีบางโทรักจังหวัดสมุทรสาคร ใครขอเชิญด้วยความเคารพครับจุด ธูปเทียนที่ พระพุทธเพื่อบูชาพระรัตนตรัยใครขอเชิญด้วยความเคารพครับผม ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านพันตำรวจโทกาลเวศขออนุญาตเชิญท่านผู้ใหญ่โชคชัยระวีโรจน์วิบูลย์ ร้านโชคชัยเจริญข้าววัสดุภัณฑ์ก่อสร้าง หนองปลาไหลให้ขอเชิญจุด ธูปบูชาพระธรรมให้ขอเชิญด้วยความเคารพครับ ทางภรรยาบุตรธิดาลูกหลานต้องขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่โชคชัยระวีโรจน์วิบูลย์เป็นอย่างสูงนะครับท่านต่อไปถ่ายวิทยุกระจายเสียงไทย จุด ธูปเทียนที่เครื่องตั้งเพื่อเคารพศพใครขอได้เชิญครับผม
พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ กราบพระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะภันเต ธัมมังสโลกาธิปติมุขติจัตตังชลีทิวรังอภิยากตา สันติหาจันตาปริทัสกาติกาเตสุสุธัมมังมนุกัมปิมังปัสสัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวา พุทธาภา รัมมนังวา ธัมมา รัมมนังวายังยังวาปนาราปตสมิสมเย ปัสโส โห ติอวิเคโป โหติเยวะปนาตัสมิจโย มัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย หัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย วิคตปัจจโย
นะครับก็ขออนุญาตให้พระคุณเจ้าพักอริยบทสักครู่หนึ่งนะครับ โอกาสนี้ผมจึงจะให้ขออนุญาตเรียนเชิญ กลุ่ม แชร์วิริยะนะครับสื่อสร้างสรรค์ ทางสถานีวิทยุนำโดยคุณสุธีชาวสวนนะครับ จะได้นำทีม มอบเงินส่วนหนึ่งให้ ในเครือญาติของผู้ลงรับนะครับจึงได้ขออนุญาตเชิญ
ท่านด็อกเตอร์มา ท่านสมชาย3 คนอ่ะไป
ทั้งทีมเลยนะฮะ โดยเฉพาะ ที่จะช่วยเหลืองาน วันนี้ทางบุตรธิดาและทางด้านดีเจจรัญทองจันทร์ต้องขอขอบพระคุณ
ถ่ายแล้ว
กลุ่ม แชร์วิริยะ สื่อสร้างสรรค์ ทางสถานีวิทยุนำโดยสุธีชาวสวน
ธัมมาคตเม ธัมมากุศลายสมิงสมัยกา มาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมานัสสะหกตังญาณสัมปยุตตังรูปา รัมมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโยปุริชาตปัจจโย ปัจจ ชา ตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิภากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ชนะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตติปัจจโย นัตติปัจจโย วิคตปัจจโย วิคตปัจจโย
106.25 เมกะเฮิรตซ์ ท่านที่สองใครขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมชัยพงษ์สมบูรณ์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพ่อกระทิงเรดิโอ 98.25 เมกะเฮิรตซ์ ท่านที่สามใครขออนุญาตเรียนเชิญ คุณอิสรัตน์มีศรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุ NT เรดิโอ 91.25 เมกะเฮิรตซ์ท่านที่สี่ใครขอเรียนเชิญคุณลือชัยทองกัด นายช่าง เครื่องกลอาวุโสศูนย์ช่างทางกาญจนบุรีทั้งสี่ท่านได้ขอเชิญด้วยความเคารพครับทอดผ้าบังสกุลชุดที่หนึ่งทอดผ้าชุดที่สองได้ขออนุญาตเชิญท่านผู้ใหญ่พล สาลีสาย ตำบลสนามแย้ ท่านที่สามใครขอเชิญผู้ช่วยธีรพงษ์อางอนนท์ ท่านที่สี่ใครขอเชิญผู้ช่วยสว่างจันทรักษ์ ใครขอเชิญทอดผ้าบังสกุลชุดที่สองใครขอเชิญครับ
สัญจ วัตสังขา ราอุปาทวยธรรมิโน โลกทิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโม สุโข
ทางบัวสัญญาต้องขอขอบพระคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ อีกท่านต่อไปนะครับเป็นชุดสุดท้ายที่จะถวายดอกไม้และปัจจัย ครับหลังจากนั้นได้ร่วมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญสุกุศลให้แด่คุณพ่อสว่างทองจันทร์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ปิติโย วิวัชชันตุ สัพพะโร ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
กราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับการสวดพระธรรมเสร็จสิ้นลงแล้วครับตอนนี้บุตรหลานนะครับหันหน้าไปทางผู้มีเกียรตินะครับนั่งหันหน้าไปผู้เกียรตินะฮะ คุกเข่าได้นะครับไว้อาลัยให้แด่คุณพ่อสวัสดิ์ทองจันทร์เท่านั้นท่านในโอกาสนี้ผมขออนุญาตได้เชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนเพื่อไว้อาลัยแด่ผู้ล่วงลับสัก1 นาทีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลให้แด่คุณพ่อสวัสดิ์ทองจันทร์ในค่ำคืนนี้โดยเฉพาะเจ้าภาพของคืนนี้กลุ่มแชร์วิริยะสื่อสาร ทางสถานีวิทยุ นำโดยคุณสุธีและพันตำรวจโทกาลเวศแดงดอนไพ ทางบุตรบิดาของผู้ล่วงลับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ